แฉสายสัมพันธ์สถิตเครือข่ายทักษิณค่ะย้อนลึกหมอเลี้ยบโดนคุกหนึ่งปีตั้งบอร์ดธปท.มิชอบค่ะ ทางเพจ The Publisher ค่ะได้ย้อนสายสัมพันธ์สถิตย์ลิ่มพงษ์พันธ์กับเครือข่ายทักษิณค่ะโดยระบุข้อความบอกว่าทำไมต้องโฟกัสไปที่ชื่อสถิตย์ลิ่มพงษ์พันธ์ค่ะก็เพราะเขาเป็นประธานกรรมการคัดเลือกประธานและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในบอร์ดแบงก์ชาติที่มีสายสัมพันธ์กับเครือข่ายทักษิณสามรัฐบาลค่ะ ในรัฐบาลนายสมัครนะนายสถิตค่ะเป็นหนึ่งในสามกรรมการคัดเลือกบอร์ดแบงก์ชาติยุคหมอเลี้ยบนะนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขณะนั้นค่ะถูกศาลชี้ว่ามีปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนทำให้การเลือกคณะกรรมการคัดเลือกของหมอเลี้ยบเป็นไปไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะพิพากษาจำคุกหนึ่งปีแต่โทษจำคุกรอลงอาญาค่ะจากกรณีเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะรองศาสตราจารย์ดรเจิมศักดิ์ปิ่นทองค่ะนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะได้ให้สัมภาษณ์ในรายการเที่ยงเปรี้ยงปร้างค่ะของสำนักข่าว The Publisher ค่ะซึ่งกรณีกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์นะเพื่อสังคมกว่า สองร้อยห้าสิบ คนพร้อมด้วยสี่อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติค่ะร่วมลงชื่อคัดค้านการเมืองครอบงำแบงก์ชาติโดยระบุตอนหนึ่งค่ะบอกว่าอำนาจของบอร์ดแบงก์ชาติที่หลายคนอาจไม่ทราบคือสามารถอนุมัติให้ใช้เงินสำรองระหว่างประเทศได้ด้วยนะคะมีความเป็นห่วงว่าอาจจะมีความพยายามผ่านฝ่ายการเมืองล้วงเงินสำรองระหว่างประเทศมาใช้ในโครงการประชานิยมของรัฐบาลเพราะที่ผ่านมาค่ะเห็นการส่งสัญญาณหลายครั้งนะจากคนในรัฐบาลที่ต้องการจะนำเงินสำรองระหว่างประเทศมาใช้ค่ะดรเจิมศักดิ์ค่ะยังระบุว่ายังหวังนะว่าคณะกรรมการคัดเลือกจะใช้ดุลยพินิจที่ถูกต้องในการคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมไม่ใช่คนของฝ่ายการเมืองและแนะนำให้นายกิตติรัตน์ ณ ระนองอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะซึ่งได้รับการเสนอชื่อจากกระทรวงการคลังให้คัดเลือกนะเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติถอนตัวนะจากการเสนอชื่อเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติเพื่อคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะวันที่สามพฤศจิกายนค่ะทางเพจ The Publisher นะคะได้ย้อนสายสัมพันธ์ค่ะนายสถิตย์ลิ่มพงษ์พันธ์กับเครือข่ายทักษิณโดยระบุข้อความค่ะบอกว่าทำไมต้องโฟกัสไปที่ชื่อสถิตย์ลิ่มพงษ์พันธ์นะคะก็เพราะเขาเป็นประธานกรรมการคัดเลือกประธานและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในบอร์ดแบงก์ชาติซึ่งจะมีการคัดเลือกนะตอนแรกก็จะเป็นวันนี้ค่ะวันที่สี่พฤศจิกายนค่ะเป็นการคัดเลือกท่ามกลางความพยายามของฝ่ายการเมืองที่จะส่งคนใกล้ชิดก็คือนายกิติรัตน์ ณ ระนองค่ะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะที่มีบทบาทปะชาดะนะกับแบงก์ชาติมาโดยตลอดนะไปดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติค่ะจนเกิดความกังวลจากหลายภาคส่วนค่ะกระทั่งมีการแถลงการนะถึงสองฉบับจากกลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมก็มีผู้ที่ร่วมลงชื่อนะสนับสนุนมากกว่า หกพันเจ็ดร้อย คนนะเพื่อต่อต้านการเมืองครอบงำแบงก์ชาติและก็เรียกร้องความโปร่งใสสุจริตตรวจสอบได้นะจากกรรมการคัดเลือกทั้งเจ็ดคนนะซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะคะหนึ่งค่ะนายสถิตย์ลิ่มพงษ์พันธ์ค่ะอดีตปลัดกระทรวงการคลังสองนายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรค่ะอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะสามนายวิทูลสิมะโชคดีค่ะอดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม สี่ นายวรวิทย์จำปีรัตน์อดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ห้า นายอัชพรจารุจินดาค่ะอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา หก นายปกรณ์มาลากุลณอยุธยาอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะและเจ็ดค่ะนายสุทธิพลทวีชัยการค่ะอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยค่ะที่ข้อมูลน่าสนใจนะเกี่ยวกับนายสถิตเนี่ยซึ่งก็เป็นประธานกรรมการคัดเลือกนะก็พบว่าสามช่วงเวลาเนี่ยเกี่ยวพันกับนายทักษิณชินวัตรนะแล้วก็เครือข่ายไล่ตั้งแต่รัฐบาลของนายทักษิณสมัครสุนทรเวชจนไปถึงรัฐบาลแพทองธารนะคะหนึ่งค่ะรัฐบาลทักษิณค่ะศาลฎีกาสั่งร่วมชดใช้เงินกว่า หกหมื่นหกพันหกสิบ ล้านบาทนะคะปมเอื้อประโยชน์ เอ ไอ เอส แก้ไขสัมปทานลดอัตราส่วนแบ่งรายได้นะโดยสาเหตุที่ต้องร่วมชดใช้เนื่องจากนายสถิตค่ะในฐานะบอร์ดทสทนะร่วมประชุมกับทสทครั้งที่ ห้าทับสองห้าสี่สี่ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แก้ไขสัมปทานดังกล่าวนะจนทำให้รัฐเนี่ยเสียหายหลายหมื่นล้านนะกระทั่งถูกศาลเนี่ยสั่งให้ร่วมชดใช้เงินกว่า หกหมื่นหกพันหกสิบ ล้านบาทนะต่อมารัฐบาลนายสมัครค่ะนายสถิตก็เป็นหนึ่งในสามกรรมการคัดเลือกบอร์ดแบงก์ชาติยุคหมอเลี้ยบนะนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขณะนั้นนะคะก็ถูกศาลชี้ว่ามีปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนทำให้การเลือกคณะกรรมการการคัดเลือกของหมอเลี้ยบเนี่ยเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะพิพากษาจำคุกหนึ่งปีแต่โทษจำคุกรอลงอาญาค่ะต่อมารัฐบาลแพทองธารนะนายสถิตก็เป็นหนึ่งในเจ็ดคณะกรรมการคัดเลือกประธานกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในบอร์ดแบงก์ชาติค่ะที่ได้รับการแต่งตั้งในรัฐบาลแพทองธารเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีภารกิจสำคัญก็คือเลือกประธานบอร์ดแบงก์ชาติและก็กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกสองคนนะคะย้อนไปค่ะเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถนนแจ้งวัฒนะค่ะได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำอมจุดสามเก้าทับสองห้าห้าแปด ค่ะที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชนะเป็นโจทยื่นฟ้องนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวชและอดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชาชนค่ะซึ่งก็เป็นจำเลยนะในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริตเป็นเหตุให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับความเสียหายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดค่ะจากกรณีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะนายแพทย์สุรพงษ์ค่ะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐบาลของนายสมัครค่ะและได้มีการแต่งตั้งประธานและก็กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการหรือบอร์ดของธนาคารแห่งประเทศไทยนะโดยมิชอบซึ่งก็มีการร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะที่ภายหลังก็วินิจฉัยว่าการคัดเลือกบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการและก็กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในบอร์ดธปทนะเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะเนื่องจากคณะกรรมการการคัดเลือกบางคนมีลักษณะต้องห้ามตามพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะคะแก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบธนาคารแห่งประเทศไทยฉบับที่สี่พศสองพั พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบแปดทับหนึ่ง ค่ะและได้แจ้งให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาดำเนินการระงับการทูลเกล้าเพื่อทรงแต่งตั้งประธานกรรมการธปท.และก็ให้รัฐมนตรีคลังค่ะดำเนินการยกเลิกการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการธปท.นั่นเองนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยองค์คณะผู้พิพากษาเสียงข้างมากค่ะพิจารณาแล้วเห็นว่าการแต่งตั้งนายสถิตย์ลิ่มพงษ์พันธ์นายวิจิตรสุพินิจและนายชัยวัฒน์นะคะวิบูลย์สวัสดิ์ค่ะต่างก็เป็นตัวแทนในสถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธปท.เข้าไปทำหน้าที่คณะกรรมการคัดเลือกคณะกรรมการธปท.ถือว่าบุคคลทั้งสามเป็นผู้มีผลประโยชน์หรือส่วนได้ส่วนเสียที่ขัดต่อการปฏิบัติหน้าที่ตามความหมายของพรบธนาคารแห่งประเทศไทยนะเมื่อจำเลยแต่งตั้งบุคคลทั้งสามเป็นคณะกรรมการคัดเลือกจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดให้จำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีและปรับเงิน สองหมื่น บาทนะให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดโทษหนึ่งปีนะตามประมวลกฎหมายอาญาค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ